แต่มันก็ต้องมี
มีสูตร
ส่วนผสม
ค่ะ
อยู่ในมันแข็งเมื่อกี้
ก็ ทำให้มันแบบ ใช้ได้ถ้าเราสิใช้แต่ดินเหนียว
ค่ะ
ล้วนๆเลยมาปั้นมันสิเผาบ่ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าเผามันสิระเบิด
ต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นไปนำ
ครับต้องมีส่วนผสมของดิน
อันนี้อันเดียวบาทลุง
นะครับ นั่น อะไรเขาเรียกสะเอิง
สะเอิง
สะเอิงมันเป็นภาษาลาวครับ
สะเอิงไปคืออหย่างค่ะ
ผมก็บ่รู้คือกัน
อ๋อ
ผมก็เพิ่งได้เคยได้ยินนะคือ
อ๋อ
มีอาจารย์อยู่มาจาก หนองคาย
ค่ะ
เพิ่นมาสั่งเขา
อ๋อ
ภาษาลาวเขาเรียกสะเอิง
อ๋อถ้าสั่งก็คือทำให้ได้
แม่ อันเราบัดนี้เอาไปขายไสค่ะปั่นปั่นกันจังซี่แล้วเอาไปขายไส
อันหมู่นี้คือตามออเดอร์มั้ยที่ทุกอย่างที่เฮ็ดขึ้นคือตามออเดอร์
อ๋อ บ่ได้ปั่นแล้วไปขายทั่วไปจังซี่แม่นบ่ค่ะมีแต่
บ่
อ๋อต้องมีคนสั่ง
คนมาสั่งเลย
ครับมีแต่คนมาสั่ง
ว่าเป็นไงพี่
อ๋อ ราคาล่ะคะ
ราคาขึ้นอยู่กับ
อ๋อเดือนหนึ่งใช่ไหม
ชิ้นงาน
ค่ะ
ก็จั่งตัวนี้มันก็ ราคาใบละ30 บาท เผาแล้ว
อืมความละเอียดจังซี่แม่นบ่ค่ะ
ครับ
แล้วไอ้เดี๋ยว
ต้องแล้วมีเขียนทรงเขียนสีบ่หรือจั่งซี้แล้วเลย
ฮัลโหล แล้วไอ้ภายในมีปัญหาไหม
แล้วแต่ออเดอร์ครับ
อ๋อแต่ว่าคันมีให้เขียนก็เขียนแม่นบ่จ้ะ
อ๋อไม่มีปัญหาภายนอกอย่างเดียว
ครับมีให้เขียนก็เขียน
โอเค
อืม
เออโอเค
เขียนแบบพวกบ้านเชียงหรือว่าเขียนลายดอกไม้เขียนอะไรก็
อ๋อ จริงแล้วสรรพคุณหลักๆของดินเผาอะพวกเนี่ยค่ะ มันจะดีกว่าหรือทนกว่าพวกหม้อทั่วไปบ่ ช่วยเก็บ
คือกัน
อืม
คือดินตัวเดียวกัน กับหมอครับ ตัวเดียว
กลิ่นยังอยู่ อันนี้เผาไปค่ะอันนี้
ยังครับยังบ่ทันเผา
อ๋ออันนี้ยังบ่เผาเผาแล้วมันก็จะออกมาเป็นสี
ครับสีเหลืองๆ
อ๋อ
เหลือจังหม่องนี่ นี่หมู่บ้านเฮ็ดเหลือเฮ็ดอยู่จังหม่องคักๆ
คือตีหม้อนี่สิมีอยู่24หลังคาเรือนแต่ว่าทำแบบทุกรูปแบบก็คือมีอยู่นี่หม้องนี้หม้องเดียว
24 ครบ ครบ ครบวงจร
ครับรุ่นนี้คือตัว
ตีหม้อบ่อันนี้ปั้นหม้อแม่นบ่
ครับอันนี้คือปั้นแบบ
นี่ทั้งปั๊มทั้ง
ใส่ นี่
ใช้แป้นหมุน
อ๋อ
ทั้งตีนำอยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่ครบ
เราตีหม้อล่ะคะ
ตีหม้อมันก็สิ
เอาดินมาใส่แล้วก็ตีตีตีจั่งซี้บ่
ครับมันสิตี เขาเอิ้นแบบโบราณใส่ไม้ลายใส่หินดุ
อ๋อ
แต่ตัวนี้หมู่นี้
ลูกหลานลุงเอาได้บ่เนี่ย
แล้วก็ครับ
ลูกหลานลุงเอาบ่สืบทอดบ่
มีผู้หนึ่ง
เจ้
ส่งไป
อ๋อ
ส่วนมาก ลูกหลานมันสิบ่ค่อยเอากันนะรุ่นใหม่
เขาอยู่ สถาปัตย์หนึ่งมมส
โอ้ใครอยู่
อ๋อ โอ้ยพอดีเลยเรียนสถาปัตย์ออกแบบผลิตภัณฑ์
ก็ให้มาปั้นรูปสัตว์รูป
อ๋อ
อืม
อิหยังเนี่ยให้มาปั้นให้เวลาเขาว่าง ก็กลับมาบ้านก็ให้
ค่ะ
อืม
ทำให้
อื
อืม
ม
พ่อกับแม่ส่วนมากสิเฮ็ดงาน แบบมื้อนี้
งานทั่วไป
งานทั่วไปครับแบบนั้น
มีปั่นเตาพร้อม
ครับ
เตาน้อย
อันนี้แบบตาม ไอ้แบบแปลกๆไปจังซี่แม่นบ่
อืม
ครับอันนี้
เฮ็ดงานเป็นแบบ
ก็จังปูปีอันนี้มันก็เป็นของโบราณของทำให้กรมศิลป์
อืม
ตัวปูปีนี่คล้ายๆควายนี่
อ๋อ ค่ะ
อืม กรมศิลป์เขาก็มาหาอยู่แม่นบ่
ครับทั้งกรมศิลป์อยู่กรุงเทพทั้งกรมศิลป์อยู่ร้อยเอ็ด
อ๋อ
ครับมาอยู่นี่แหละหมู่สามขาน่ะมื้อเช้าก็มาเอาครับกรมศิลป์กรุงเทพมาเอา
อ๋อสาขาอันนั้นมันเป็น
ครับโบราณ
โบราณ
ครับของ
เพิ่นก็เอาไปไว้โชว์ตามพิพิธภัณฑ์จั่งซี้บ่ค่ะ
ครับ
อื
ครับเป็นของฝากจากแขกให้แขก
ม ให้แขก
ต่างประเทศเขาเจ้ามา
อ๋อ
ผมเฮ็ดไว้
ปั้นจากดินอย่างเดียวไม้บ่เฮ็ดแม่นบ่
ครับ
ของเรามันดินอย่างเดียว
ของเขาคือดินอย่างเดียว
ถ้าเอาได้ได้แล้วสิ
อืม
เลอ อืม ปั้นเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปตากก่อนจั่งเอาไปเผาบ่ค่ะ
ครับ ต้องรอให้มัน
กรรมวิธีก็ โดยหลัก ส่วนผสมนี่ก็เป็นสูตรเฉพาะอยู่
ครับสูตร
แต่ว่าวัตถุดิบในหมู่บ้านเป็นหลักอยู่
ครับ
บ่มีสารเคมี
บ่มีครับอันนี้คือบ่มีเลยสารเคมี
บ่มีสารเคมี
ก็คือนอกจากออเดอร์ว่าสั่งมาให้ทาสีครับทาสีเขียนลายก็เขียนลายมันจังค่อยใส่
เราต่างจากด้านเกวียนตรงไหนนี่ ดิน หรือดินเช่นเดียวกันบ่ด้านเกวียน
ต่างครับต่างกัน คือดินดานเกวียนเขาบ่ได้ผสมหัวเชื้อแบบดินบ้านหมอ
อืม
เออ
ของเขาสิผสมทราย
อืม
กับผสมหรือว่าบดอิฐแดงอิฐแดงมาผสม
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ของดานเกวียนคือเขาเผาเตาอบ
วัตถุดิบต่างกัน
ดานเกวียนเขาจะเผาเตาอบ
อ๋อ
บ้านหมอนี่จะเผาแบบเตากลางแจ้งกลางนั่นเลยครับหม่องจอดรถ
เอ อๆๆเขาขุดลงไป
เผากลางแจ้งเลยครับวางกับ
กลางแจ้ง
อ๋อ
พื้นเลย
นี่ขุดลงไปนำบ่
ว่างแล้วเอาหยังเผาเอาหยังเป็นเชื้อเพลิงฟาง
ก็คือเอาฟืน
ค่ะ คือเวลาเผาอิฐจั่งซี้บ่ค่ะ
ก็ บ่ครับ
อ๋อ
ต่างกันก็คือเราสิใช้ ไม้ วางเป็นแถวเป็นแถวแล้วก็เอา
อืม
ชิ้นงานของเราวางทับไม้
อืม
วางไว้บนแล้วก็จุด
อืม
พอมันติดแล้วเราฟางกบบน เราเผากลางเดินเลยครับกลางแจ้งเลยนะครับตรงนี้หม่องจอดรถแถวนี้แหละแม่นบ่
อืม ค่ะ เผากลางเว็นหรือกลางคืนกลางเว็น
ครับกลางวัน อันนี้มันดีกว่าเขา
อืม
ก็คือเราบ่ได้ใช้เวลาโดนเผา
อืมเผาข้าวเดียว
ครับอันนี้ก็คืออย่างสูงสุดก็บ่เกิน4ชั่วโมง
อืม
อืม
เขาเผานี่ใช้เวลาเผานี่กบฟืนกบฟางนี่ชั่วโมงนึง
อืม
แล้วก็รอให้เย็น
อืม
ประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมงเขาก็ออกไปใช้งานได้ ของด้านเกียนเผาเตาอบเนี่ยเขาสิใช้เวลาอยู่ประมาณ3 ถึง 4 วัน
โอ
อืม้
โดนเหมือนกัน
ครับโดนเข้ากันแต่ว่าชิ้นงานออกมาของเขามันสิควบคุมอุณหภูมิไฟได้
อืม
อืม
ชิ้นงานของเขามันสิสีสวยสีงาม
อ๋อ
แต่มันสิกรอบ
ของ
ของเขามันสิกรอบมันสิเปราะ
โดนไปสู้เราบ่ได้
ครับ
โดนแดดโดนฝนนี่สู้เราบ่ได้
ครับคือตัวนี้ครับตัวนี้มันสิเหนียว
เออ
กว่ากัน
ไปเฮ็ดบ้านเย็นๆในดินเหนียว
ครับ
อืม
เฮ็ดผนังบ้านสมัยบ้านผมยังบ่ได้ทุบเนี่ยเป็นจั่งซี้ล่ะ
ครับครับ
อืม
ดินเหนียวรุ่น
อืม แม่นแม่น
50 ปีก่อนไหม
คือผมเคยเฮ็ดให้เพิ่นอยู่อิฐดิน
อืม
เอาดินโพน
อืม
ค่ะ
มาผสมกับ แกลบกับฟาง
อืม
แล้วก็มาอัดบล็อกเป็นก้อนอิฐ อยู่ใน คณะ ศิลปกรรม
อืม
อยู่ในมอ
อืม
มีแต่ก้อนขนาดนี้
อ๋อ ปกติอาจารย์เพิ่นยามนั้นเพิ่นก็มาออกมา นี่อยู่แม่นบ่ค่ะหมายถึงว่า
ครับมาประจำครับพวก
อืม
อืม
สถาปัตย์พวกศิลปะออกมา แล้ว นักศึกษานี่รู้สึกว่าจะออกมาทุกคณะ
อืม
ทุกคณะเลยครับ
บัดนี้คันสมมุติว่ามื้อที่เราสิมาถ่ายทำวิดีโออิหยังจั่งซี้แหมค่ะคันสมมุติว่าเราสิขอปั้นลองปั้นอิหยังจั่งซี้ได้บ่ได้ให้ลอง
ได้ครับ ได้ครับได้ ครับลองได้
อืม
ขอเบอร์ลุงไว้แหน่ ว่าถ้าเราสิมาก็นัดเลาล่วงหน้าเกิดเลาบ่อยู่มันสิยาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปกติก็คือปั้นทุกมื้อ
บอกล่วงหน้า
ครับกัน
คันบ่ได้ไปไสก็อยู่ตลอดแม่นบ่จ้ะ
ครับ
ลุงขอเบอร์แหน่จ้ะ
083
083416
083
416
6
5467
5467 083 416 541 5467
54 ครับ
ลุงหยังจ้ะ
สาคร
อ๋อค่ะ
อันนี้
จากคณะบัญชีค่ะพอดีอาจารย์
ปริญญาโท
อยู่ในมอบ่
ค่ะ แม่นค่ะแล้วบัดนี้อาจารย์เพิ่นให้
เรียนปริญญาโท
เฮ็ดงานเป็นภาษาอังกฤษบัดนี้มื้อมาจั่งซี้เราก็ต้องมาจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ